สวัสดีครับฟาร์มไส้เดือน TJ ฟาร์มนะครับวันนี้ขอรีวิวสินค้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องร่อนมูลไส้เดือนนะครับแบบมือหมุนนะตัวนี้ไม่ต้องใช้ไฟนะครับไม่ต้องใช้ไฟนะเด็กๆก็ใช้ได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อเด็กนะครับตัวนี้เป็นงานของลูกค้านะครับลูกค้าจังหวัดพัทลุงสั่งไว้นะครับอันนี้เราทำเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำการแพ็คนะครับแล้วก็ส่งไปที่จังหวัดพัทลุงให้นะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวพารีวิวให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเครื่องร่อนมูลไส้เดือนแบบ มีไซส์2ลูกเพราะว่าจะร่อนทั้ง AF นะครับรู3มิลกับ blue worm นะครับ blue worm รู1มิลนะครับอันนี้นะครับใครสนใจสั่งได้นะครับสั่งได้เราเป็นฟาร์มไส้เดือนเราทำเองใช้เองด้วยนะครับอันนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้เลี้ยงใหม่หรือว่าผู้เลี้ยงที่ เลี้ยงไม่ค่อยเยอะนะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมีออเดอร์ไม่เยอะนะครับก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนได้ครับผม ตัวนี้ก็ร่อนได้เยอะนะครับร่อนได้เป็นตันๆเหมือนกันนะครับร่อนได้เป็นตันๆเหมือนกันก็นั่งร่อนไปเรื่อยๆนะครับไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยไม่เมื่อยนะครับหลักการทำงานก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมก็ใส่มูลไส้เดือนทางนี้ แล้วก็ ขี้ไส้เดือนก็จะมาตกทางนี้นะครับตกทางนี้แล้วก็ตรงปลายตรงนี้จะเป็นตัวไส้เดือนกับกากนะครับพวกกากนะครับใครสนใจสั่งเราได้นะครับสวัสดีครับ